เฮ้ย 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 มาแล้วกับ Battle Pass ใหม่ Vintage Vigilance บอกเลยว่ายังไงมันก็คุ้มอยู่ดี เริ่มต้นที่ 440 CP แล้วก็ได้รับคืน 440 CP เมื่อถึงเลเวล 49 เป็นไงล่ะแจ่มเกิน ลุยเลย พูดเยอะมันก็จะเจ็บคอ โอ้โห เป็นไงฮะ โคตรเฟี้ยว นี่จะมาในรูปแบบของสไตล์วินเทจนะครับผมทุกคน โอ้โห เป็นไง โอ้โห ผมอยากชอบเลยพี่มืด โอ้โห สู้กันขนาดนี้ เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย เวอร์เกิน โอ้โห 1 รุม 4เหรอ เอาเฮ้ย เอาแล้วไงเป็นไง ใครลุมใครล่ะ วินเทจพอเปล่า <laughs> สุดยอดครับ Battle Pass ซีซั่น3ครับผม การซื้อ Battle Pass ในรอบนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยก็มี skin ปืนหลาย skin มากๆเลยครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะรีวิวแบบเร็วๆ และให้ทุกคนได้เห็น skin แบบว่าครบครันนะครับผมซึ่งมีทั้ง skin ตัวละครและก็ skin ตัวปืนนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในการซื้อ Battle Pass นะสั้นๆเลยนะครับผมคือมันจะมีการซื้อ Battle Pass เนี่ยอยู่ 2 ที่แล้วกันนะครับที่สามารถซื้อได้เนี่ยมันก็จะมีกราฟอร์นะครับกราฟอร์เนี่ยมันก็คือการซื้อแบบ 1,000 CP นะครับแล้วก็เปิด Battle Pass ไปตั้งแต่เลเวล 1 แบบ VIP นะครับก็จะได้ของทุกอย่างที่มันล็อกอยู่นะแล้วก็จะได้รับรางวัล Exclusive ด้วยนะครับก็อย่างเช่นตัวละครตัวนี้เลยนะฮะทุกคนเฟี้ยวปะ skin ตัวปืน AK47 นะครับที่ได้เฉพาะกาฟอร์นะครับผมทุกคนแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับนี่เลยได้ของ Exclusive อยู่ 3 ชิ้นนะครับรวมถึงก็จะได้ส่วนลดการเปิดกล่องนะครับแล้วก็ Lucky Box แล้วก็ Lucky Draw ต่างๆนะฮะทุกคนพร้อมกับส่วนลด 50% เมื่อเปิดกล่องจำนวน 10 กล่อง 3 ครั้งต่อเดือนนะครับและที่สำคัญถ้าเป็นมือใหม่ที่อยากจะเพิ่ม EXP ปืนหรือว่าตัวละครนะครับก็สามารถซื้อกราฟอร์ได้เพราะว่าเขาจะบวกมาอีก 10% นะครับในการเก็บเลเวลไวขึ้นนะครับ แล้วก็ Battle Pass ธรรมดาถ้าสำหรับใครซื้อนะครับ ก็มันจะมี 440 CP แล้วก็จะมี 960 CP นะครับ ซึ่ง 960 CP ก็จะคล้ายกับกาวฟอนเลยนะ ก็คือมันจะได้รางวัลเฉพาะ Battle Pass แบบพรีเมียมนะครับ ก็จะมีมีดตัวนี้นะครับผมทุกคน ร่มครับ ใน BR โห Jack the Ripper ไหมเนี่ย แล้วก็กรอบรูปนะครับมันมีความคล้ายแบบ Jack the Ripper เหมือนกันนะ อวตารนะครับผม โคตรเฟี้ยว Froggy Street แล้วก็มี Calling Card ด้วยนะครับ นี่ของก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิด Battle Pass แบบพรีเมียมนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่งบจำกัดนะครับ สามารถเติมแค่ 440 CP นะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อกรางวัล Battle Pass แบบต้องเติมนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่เติมแบบ 440 CP นะครับ ก็สามารถมาเก็บได้นะ ตั้งแต่เนี่ยเลเวล 2 เขาก็จะให้ CP คืนมาอีก 110 CP นะครับ ไปจนถึงเลเวล 49 นะครับ ก็รวมๆ CP ที่ได้มาเนี่ยก็จะกลับมาเป็น 440 CP แล้วก็สามารถไปเปิดได้นะครับ โดยที่เติมแค่ 440 CP ครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถเปิด Battle Pass ได้ทุกซีซั่นนะครับแบบฟรีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับผมนะครับเลเวล 1 เลยนะครับก็จะเป็นตัวละครหุ่นยนต์นะครับที่แต่งตัวคล้ายๆกับคนยุคกลางนะครับผมทุกคนแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์นะเท่ดีฮะ skin ปืน M13 ครับหูยโคตรวินเทจอ่ะ อันนี้วินเทจจริงครับ คือมันคล้ายกับปืนไซไฟ ยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่เกิดทันดูหนังสมัยก่อนนะ <laughs> มันดูล้ำๆด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ล้ำอะไรหรอกแต่มันก็เท่ดีนะครับสำหรับ M13 นี้เท่เลยอ่ะผมคิดว่าสวยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปลองใช้ดูนะครับแล้วก็จะมี SG40 แต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าตานะครับผมจะดูแค่ที่มันเข้าตาจริงแล้วกันนะข้ามมาเลเวล10นะครับก็จะมีปืนดิงโก้นะครับผมทุกคนนี่เลยฮะเป็นไงวินเทจพอปะ <laughs> วินเทจจริงครับก็ grip จับเนี่ยก็จะเป็นไม้ด้วยทุกคนดูดิตัว magazine ก็เหมือนกับเป็นหน้าต่างยุคกลางเหมือนกันนะ เฟี้ยวดีฮะ และก็เลเวล 11 นะครับ ก็ได้เป็นตัวละคร Silver นะ เหมือนสายลับอยู่นะ ตัวละครตัวนี้ เฮ้ยแต่ว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นย้อนยุคแบบวินเทจแบบนี้จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าผู้ชายหลายๆคนก็น่าจะมีความชอบแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาถึงเลเวล 14 นะครับ ก็จะเป็น Havoc นะครับ คือเป็นคลาสนะ สร้างคลื่นไฟฟ้าที่ทำลายวัตถุที่พุ่งจากอุปกรณ์ติดตั้งของศัตรูนะครับ รบกวนข้อมูล minimap ของศัตรูและ score streak ของศัตรูบางอย่างนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ตั้งแล้วก็รบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาปาโดนมาก็จะไม่โดนในรัศมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องไปลองดูนะครับ แล้วก็เลเวล 20 นะครับ ก็จะได้เป็นตัว skin Laser Black นะครับผมทุกคนเป็นไง เฮ้ยแต่ว่ามันผมคิดว่า skin แบบนี้เห็นว่ากล้องเล็งอะโคตรดูง่ายเลยนะเว้ย และตัวปืนก็เป็นไม้ด้วยนะครับผมวินเทจจัดเลย สวยมากนะครับอันนี้ และที่สำคัญเลยขาดไม่ได้นะครับผมตัวปืน SMG ใหม่นะครับก็เป็นเรื่องของตัวปืน Tech 9 นะครับหรือ Tech 9 นะครับตัวปืนตัวนี้ดูจากพานท้ายแล้วเป็นพานท้ายยืดหดนะครับก็ปืนมันก็ออกไปทางวินเทจอยู่เหมือนกันนะทุกคน <laughs> ตัวปืนตัวนี้ก็น่าจะมีคลิปแยกแล้วกันนะครับผมก็จะไปเจาะลึกแล้วก็ลองไต่ rank แบบเดือดๆให้ทุกคนดูสำหรับปืน Tech 9 นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบโหดหรือเปล่านะนี่ก็ต้องลุ้นกันนะครับและก็อีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับนี่เลยแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าตาผมเท่าไหร่นะครับผมข้ามมาเลเวล 39 นะครับผมก็มีปืน DRH นะครับเป็น sniper นะทุกคนคือมันเป็น skin รถไฟนี่หนาทุกคนใช่ปะเนี่ยข้างหน้าใช่จริงด้วยครับมีล้อรถไฟด้วยนะครับเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะแต่ DRH ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับแต่ก็เท่ดีนะครับสำหรับ skin นี้แล้วก็น่าจะข้ามมาไกลจนถึงเลเวล 50 เลยนะครับก็มี skin ตัวปืนของ Tech 9 ด้วยนะครับผมนี่เลยว้าว เลเวล 50 ครับ แต่ว่าตัว skin นี้เนี่ยมันก็แบบเป็นระดับ epic นะ ก็ยังไม่ใช่ Legendary นะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นตัว skin ที่วินเทจจริงครับ แล้วผมก็น่าจะชอบอยู่ แต่ความรู้สึกผมอะคือกล้องเล็งของเขาอาจจะดูแบบ มันบังไปนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวก็ต้องลองนะครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะเปิดตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล50 ให้ทุกคนดูเลยนะครับ แล้วก็มีตัวละครนะครับ ตัวละครซิมส์ซึ่งเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นพระเอกนั่นแหละสำหรับ Battle Pass นี้นะครับ นี่เลย แต่เอาจริงๆนะครับเรื่องของตัวละครเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะชอบตัวปืนแล้วก็ตัว skin ปืนมากกว่านะครับผมที่เข้ามาในรอบนี้นะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการซื้อเลยแล้วกันนะครับผมก็ซื้อตลอดนะแต่ว่าผมก็ลืมไปแล้วว่ามันจะคุ้มยังไงว่าผมเปิดตั้งแต่ Battle Pass แบบพรีเมียมไปเลยแล้วก็ซื้อ Ground Force ไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าซื้ออันไหนก่อนผมลืมไปแล้วมันมีนะมันมีสูตรที่แบบว่าต้องซื้ออันใดอันหนึ่งก่อนแล้วก็จะได้แบบ CP คืนซื้ออันนี้แหละไม่ต้องคิดมากนะครับ960 CP ไป เลื่อนขั้นทันที12 ขั้นนะครับจัดไปแจมๆโอเคเรียบร้อยฮะซื้อเรียบร้อยครับแล้วก็ผมจะซื้อเจ้าตัว Ground Force ไปด้วยนะครับผม 1,000 CP นะฮะ โป้ง โอเค เรียบร้อย นี่ครับ เห็นปะผมได้ CP ของ Battle Pass คืนมา 440 CP นะครับ นี่แหละเป็นสูตรนิดนึง สูตรอะไรวะ สูตรปะเนี่ย ไม่รู้ดิ แต่ว่าก็ได้คืนมาอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นการอัพจนถึงเลเวล 50 แล้วกันนะครับ ไปครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย ผมจะเปิดไปจนถึงเลเวล 50 ไปเลยแล้วกันนะครับ โดยที่ซื้อเพิ่มไปอีก 3,996 CP นะครับ ไป ข้ามไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เรียบร้อย ว้าว สบายตัวเลยทีนี้ โอเคครับ ผมทุกคนครับ
Targets in sight.
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเซตปืนมาน่าจะทั้งหมดแล้วนะครับปืนที่ผมใช้ในตอนนี้ก็จะเป็นปืน HDR นะครับ ซึ่งเป็น skin ที่ได้จาก Battle Pass นะทุกคน นี่ก็จะเป็น skin แรกที่เราจะมาดูกันนะครับ มาฮะ ทดสอบให้มันครบไปเลยนะทุกคน ซึ่งตัวปืนนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นในตอนแรกนะครับ มันเป็น skin ที่เหมือนรถไฟนะครับ แต่ว่าพอจังหวะที่เรามาใช้จริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับว่า มันจะเห็นชัดอะไรขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวลองซูมดู หู scope ค่อน ข้างดูยาก
They thought me a product, a weapon of war, a possession.
มากๆเลยนะ scope ดู ยากจริงครับ
But they cannot own my soul.
เดี๋ยวลองยิงสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ
Headshot.
ประมาณนี้ โอเคสำหรับเจ้าตัวปืน HDR นะครับ ใน Battle Pass นะครับผมทุกคน เป็นไง ต่อไปก็จะเป็น Loadout AK 117 นะครับ ปึ้ง เฮ้ย อันนี้แอบสวยอันเนี้ยเอาจริง เฮ้ย เล่นแสงดีมากอะ AK 117 ตัวนี้
Enemy contact.
มันเป็น skin ที่แบบวินเทจเนาะทุกคน มันก็มีความเรียบๆหรูๆในสไตล์ modern ของ ยุคแบบวินเทจนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย เฮ้ย ปืนนี้แบบมองง่ายทุกคนเลียวมาก เวลาที่ใช้เนี่ย เอาจริงปะ
Enemy in sight.
scope แบบเนี้ยคือเป็น scope ที่ดูง่ายมากๆเลยนะ วางเป้าแบบง่ายนะครับ เฟี้ยวเลย โอ้ โห
Contact with enemy.
โอเค เดี๋ยวลองยิงสักตัวครับ
It's down.
โอ้มี 2 ตัวเฉย ต่อไปก็จะเป็น Laser Black นะครับผม มา ตัวนี้ก็จะเป็น skin ไม้หมดเลยนะ นี่ครับ หูเป็นไง โหไม้แก่ด้วยนะ สวยๆไปเลยครับงานนี้ ใครที่ชอบไม้นี่ แต่ว่าผมไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> โอเค แต่ว่าสิ่งที่ผมลุ้นนะสำหรับ skin นี้เนี่ย มันจะแบบดูง่ายหรือเปล่าอะเป้าเล็งอะไรอย่างเงี้ย มาครับ มาลองดู ฟับ โห เป้าสำหรับผมคือถ้าใช้อะมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไปเปรียบเทียบถ้ามันเป็น skin ที่แบบ scope ดีอะไรอย่างเงี้ย อย่าง AK เมื่อกี้เนี่ยคือแจ๋วเลยนะครับ ถ้าเล่นก็วางเป้าง่ายอยู่ ถ้าอยู่ในระยะแบบใกล้ๆนะ แต่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับเวลาที่มันอยู่ไกลๆนะ เวลาที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยเห็นปะมันค่อนข้างที่จะดูยากนะครับสำหรับผมนะ แต่ว่าก็ถ้าใครชอบ skin แบบนี้แล้วก็อยากจะใช้ยาวๆก็มันก็ชินอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปฮะดิงโก้ครับผม นี่ฮะปั๊บโหวันนี้แบบใหญ่เทอะทะเลยฮะตัวนี้ทุก skin เนี่ยคือผมลุ้นเรื่องของเป้าเล็งของเขาทั้งหมดเลยนะครับ
Contact with enemy.
เกือบทั้งหมดเกือบทั้งทุก skin ที่ผมแบบได้มาเนี่ยผมต้องการแค่เป้าเล็งมาดูง่ายเว้ยไปครับ ปึ้งโอเคตัวนี้ก็พอรับได้ครับ แต่ถ้าไม่มีแง่ง2แง่งที่แบบออกด้านข้าง2อันนะ <laughs> อันนั้นก็จะเยี่ยมเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าดูได้อยู่ ไม่ได้แย่ครับเฟี้ยวอยู่
Targets in sight.
ลองยิงดูครับ
Tango down.
เฟี้ยวอยู่แล้วปืนนี้ โอ้โห สุด จัด
Contact with enemy.
ต่อไปก็น่าจะเป็น skin ที่ผมชอบที่สุดแล้วแหละ นี่คือ skin ที่ผมชอบที่สุดในBattle Pass รอบนี้นะครับ
Enemy contact.
นี่ครับ AK117 ครับผมพูดผิด M13 นะครับ นี่เลย เฮ้ยแต่ skin นี้สวยจริงๆ ทุกคนมันสวยมากเว้ยผมชอบเลยแต่ว่า <sighs> ผมลุ้นเป้าเล็งว่ะ แต่
Targets in sight.
ตัวปืนนี้ผมไม่อยากให้เป้าเล็งมันแย่เลยอะ มันเท่มากอะมันย้อนยุคมันย้อนวัยแบบไซไฟยานอวกาศสมัยก่อน ปืนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นไซไฟนะเท่ดีอะทุกคน มาครับมาลุ้นกันทุกคนไป เฮ้ยโอเคไม่แย่ครับ ไม่แย่ไม่แย่ครับ ถือว่าใช้ได้นะทุกคน เออว่ะ
Enemy contact.
ได้ครับไม่แย่เลย
Enemy down!
เป็นไงโคตรสุดโคตรสุด
Targets in sight.
ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่า reload มันจะเป็นยังไง โอเค reload ปกตินะครับ แต่ skin เนี้ยผมชอบที่สุดใน Battle Pass ในรอบนี้แล้วนะครับ ชอบแบบชอบจริงๆเลยอะทุกคนเล่นกับแสงซะหน่อยดิ โอ้โห
Contact with enemy.
ให้ตายเถอะซาร่า สุดท้ายเลยนะครับผมก็เป็น skin level 50 ของตัว Tec-9 นะครับ หรือว่าปืนใหม่นั่นเอง เดี๋ยวเราฟังเสียงหน่อย เสียงเหมือนไม่ได้โหลดทรัพยากรนะ <laughs> โอเคดูตัวปืนหน่อยครับตัวปืนมันก็จะเล็กๆหน่อยนะ เห็นปะ เล็กๆจี๊ดๆเล็กๆจี๊ดๆ
Contact with enemy.
แจ่มๆไป
Boom.
แต่ว่าตัวปืนนี่ผมเดี๋ยวจะไปศึกษาอีกทีแบบลึกๆนะครับผมอีกคลิปหนึ่งนะ
Headshot.
ตัวปืนเหมือนจะยิงช้านะ ไม่ได้เร็วมาก มันเป็น SMG จริงไหมเนี่ย ผม ก็ยังไม่แน่ใจ
Enemy in sight. Target down.
อือฮึ reload กระสุนเป็นไง ปกตินะครับผม ว้าว ตัว skin ก็ยังไม่ค่อยว้าวนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป้าเล็งค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ ดูยังติดเทอะทะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ ใช้ได้ครับแล้วสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับ เดี๋ยวผมขอยิงอีกสักนิดนึง คือผมจะดู Operator นะครับผม นี่ก็เป็น Operator ใหม่นะครับสำหรับ ในโหมด MP นะฮะ นี่ นี่ครับมันวางอยู่ตรงนี้ใช่จริงๆด้วยครับคือผมคิดว่าเวลาที่เรายืนอยู่ใกล้
Enemy contact.
Operator ใหม่ตัวนี้นะครับ
Contact with enemy.
มันหายไปเร็วจังอะ
Enemy contact.
<laughs> เดี๋ยวพอมันมาบ่อยๆแล้วเราก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะทุก คนแต่ว่าสำหรับผมอะถ้ามันมีประโยชน์แค่แบบกันอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่ค่อย
Contact with enemy.
work ว่ะส่วนใหญ่ Operator มันต้องแบบเอาไว้สำหรับการ kill คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้า Operator นี้เนี่ยเอามาไว้สำหรับการป้องกันอาวุธคลื่นไฟฟ้าหรือว่าแต่ว่ามัน
Contact with enemy.
มีแบบปิด
Target down.
minimap ด้วยนะแต่สำหรับผมแล้วอ่ะมันก็ยังแบบ
Enemy contact.
ไม่ค่อย work ว่ะโหแล้วเก็บนานด้วยนะใช่จริงด้วยครับคนเก็บนานกว่าอันอื่นนิดนึงโอเคลองโยนดิ
Enemy in sight.
ฟับนี่ นี่แล้วก็หายไป <laughs> เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวละครกันต่อดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครสำหรับใครรับชมมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะทุกคนและก่อนที่จะไปรับชมตัวละครนะครับใครที่อยากเติมเกมคุ้มๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
ผมคิดว่าไปดูมันก็แบบ <laughs> ผมลองเข้าไปดูเมื่อกี้แล้วผมมีหลายตัวด้วยดิทุกคน แล้วเวลาที่เราไปดูเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นนะทุกคนดูแบบนี้น่าจะ work กว่านะครับประมาณนี้แหละทุกคนตัวละครตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเลเวล50นะครับผมของ Battle Pass นะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผมแล้วตัวละครตัวนี้ก็ยังไม่เข้าตาแล้วกันนะครับโหตัวละครตัวนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> ตัวละครตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอะทุกคนแต่ว่าตัวละครกราฟอร์นะครับหรือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมชอบนะครับผมชอบเลยนะสำหรับตัวนี้ดูเฟี้ยวอ่ะทุกคนพี่โล้นของเรา เป็นไง มีเลือดติดกางเกงด้วยนะแล้วก็ของ Battle Pass นะครับเป็นคุณผู้หญิงนะทุกคนส่วนอันเนี้ยก็เข้าตาผมนะครับต่อไปอันนี้โอ้โหอันนี้คือเท่เลยนะครับผมสำหรับผมนะคือได้จากการที่เราแบบเติม Battle Pass แบบ440 CP ครั้งแรกก็ได้ตัวนี้มาเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เฟี้ยวมากครับทุกคนมันก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะแถมให้ทุกคนอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ เรื่องของปืนใหม่นะทุกคนมันอยู่ในสาย SMG จริงปะเนี่ยน่าจะ SMG นั่นแหละนี่ไงครับ Tech 9 ปึ้งโอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้สุดเลยละกันนะครับแล้วมาดูของแต่งกันสักนิดนึงละกันนะครับเจ้าตัวปากกระบอกปืนผมจะพูดแบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ มันเป็น SMG จริงๆครับเปลี่ยนโหมดเป็นการยิง burst 3นัดอันนี้เป็นปากกระบอกปืนแล้วก็ระยะห่างการลั่นอีกอุ้ยลั่นเร็วขึ้นแต่ว่าทีละ3นัดหรอแต่ข้อเสียคือระยะ damage เยอะมากๆแล้วก็ระยะห่างการลั่นแต่ว่าลดตัวคูณ damage ร่างกาย โหของแต่งนี่ไม่หนีไม่พ้น2ตัวนี้แหละ แล้วก็ต้องไปแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแต่งแบบที่ผมคิดว่าคนใช้เยอะก่อนแล้วกันนะครับหูยิงยานพาหนะแบบพังเร็วได้ด้วยนะครับผมใช้ใน VR ได้นะทุกคนหูความไวกระสุน 80 เลยเหรอ เฮ้ยเอ้ย อันนี้เวอร์ 8.1 นะครับ จะตัวปาก 8.1 อันนี้ work แล้วก็ตัวพานท้ายนะครับ ก็มีเคลื่อนที่ อันนี้ work นะ อันนี้ถือว่า work นะครับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าเล่นแบบ SMG นะครับผม ความเร็วในการวิ่งโอ้อันนี้ work สุดครับ อันนี้ไม่ใส่ไม่ได้เลยนะครับพันท้าย โอเค เลเซอร์ เลเซอร์ปกตินะครับ แล้วก็มีใต้ลำกล้อง ใต้ลำกล้องเหมือนทั่วไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันสุดท้ายอะไรวะเนี่ย อ๋อ แรงดีดแนวนอนครับเจ้าตัว magazine นี่ค่อนข้างลุ้นเนี่ยโห magazine เยอะจัด โอเคตัวปืนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่ากระสุนของเขามีกี่นัดนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ damage ของเขามีถึง 31 เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนที่น้อยนะครับ อาจจะลั่นช้านิดนึงมีเพิ่ม 10 นัด เพิ่ม 20 นัด แล้วก็ลดระยะเวลา reload บวก 7 magazine บวก 8 magazine แล้วก็มีบวก 15 magazine ลองใส่ไปสัก 10 ก่อนละกัน แล้วก็ grip หลังนะครับ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้คือ speed trap ไม่มีข้อเสียเลยได้ระยะเวลาเล็งยิง 10 นะครับ ตัวกระตุก เฮ้ย ตัวกระตุกก็น่าสนนะครับ เฮ้ย ตัวกระตุก 80 เลยเหรอ เฮ้ย มันจะไม่เด้งเลยนะพี่ โอเค ระยะเวลาเล็งยิง แต่ว่ามีติด delay นิดนึงโอ้เฮ้ย อันนี้แหละ <laughs> โอเค ถ้าผมแต่งอะตอนเนี้ยผมน่าจะแต่งประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูนะครับว่าตัวปืนมันเป็นยังไงแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ลองตัวปืนเปล่าๆนะ แต่ว่าเราจะมาลองตัวปืนที่แบบว่าใช้กันเป็นประจำนะครับ ตัวปืนเปล่าๆเขาก็ประมาณนี้นะครับ ขอฟังเสียงหน่อย เสียงเหมือนไม่ได้โหลดทรัพยากรอะจริง ขอดู damage หน่อยแล้วกันนะครับ โป้ง 34 นะครับ 34 ก็3นัดตายเหรอ เฮ้ย ระยะใกล้เท้า 3 นัดตายครับ แล้วก็ช่วงบนก็ 3 นัดตาย อก 3 นัดตาย เพราะว่าเราได้ตัวคูณ damage ร่างกายมาเมื่อกี้ครับผมทุกคน โอเค ถ้าเป็นระยะ 10 เมตรล่ะ ผมรู้สึกว่าระยะ damage ของเขาก็น้อยอยู่นะ โอ้โห 26 4 นัดแล้วว่ะ อันนี้ระยะกลางๆเลยนะ ระยะกลางๆคือยิงเท้า 4 นัด 4 นัดหมดเลยครับ แต่ว่าติดตรงที่ แบบนี้คือลั่นปกติแล้ว ถือว่าลั่นดีแล้ว แต่ถ้าเทียบกับ SMG ทั่วไปเนี่ย อัตราการลั่นกระสุนของเขาก็แอบช้านิดนึงอยู่นะ แต่ถ้าเป็นระยะ 30ล่ะ 30 คือเป็นระยะที่ MP นี่ยิงกันยากเลยนะ 17ว่ะทุกคน 17 19 อ่ะ ถ้าแบบเจอข้างหลังกับพวกปืน LMG เนี่ย ถ้าเขาหันหลังอ่ะ เรายิงได้นะ แต่ถ้าเผชิญหน้ากันผมยังไม่แนะนำนะ ตัวปืนก็ไม่ค่อยดีดอะไรมากนะ กล้องเหมือนจะดีดแต่ว่ายิงง่ายนะ ถ้าบอกว่าปืนเบาไหมสำหรับผมผมคิดว่าปืนแรงนะครับถ้าเราเล่นในระยะใกล้จริงๆเลยนะครับผมเน้นแบบยิงใกล้แบบนี้เลยนะผมคิดว่าปืนแรงมากเลยเนี่ยจริง เดี๋ยวเราเปลี่ยน magazine ดูหน่อยแล้วกันนะครับโอเคคือ เมื่อกี้ magazine ไม่ใช่ magazine ดิปากกระบอกปืนครับมันจะมีปากกระบอกปืนอีกอันหนึ่งที่ลดระยะห่างการลั่น53แล้วก็จะเปลี่ยนการยิงเป็น burst นะครับหรือว่ายิงแบบทีละ3นัดนะแล้วก็ได้แรงดีดแนวนอนด้วยแต่ว่าจะลบระยะ damage ไป 40% อันนี้คือ SMG เลยนะครับผมถ้าแต่งแบบนี้ อุ้ยเวอร์ครับพี่ชาย เออว่ะถ้ายิงแบบนี้ระยะใกล้แบบนี้เลยนะครับผม โคตรโหดจริงๆคือมา3นัดตายไงเซตเดียวอ่ะ เนี่ยกดครั้งเดียวแล้วว่าแบบให้มันลั่นไปเองอ่ะตายแล้วอ่ะเฮ้ยอันนี้คือปืนระยะใกล้ที่โหดที่สุดแล้วปะเนี่ยถ้าไปเทียบกับลูกซองนะครับแต่ถ้าไป10เมตรล่ะ เฮ้ย10เมตรก็ได้อยู่ กลางๆแบบนี้ค่อนใกล้แบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าถ้า20เมตรผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวละ เฮ้ยได้อยู่ว่ะ ปืนมันนิ่งอ่ะ30เมตรนี่น่าจะยากแล้ว เพราะว่า30เมตรมันระยะมันค่อนข้างไกลแล้วนะครับ แต่ถ้าให้ยิงอ่ะผมใช้ของแต่งเป็นอันนี้ดีกว่า work มาก หูยเอาเรื่องว่ะตัวปืนก็มีกระสุนอยู่30นะครับแล้วก็เพิ่มมาอีก10เป็น40นะ40ผมคิดว่าเพียงพอแล้วแหละ ยิงได้ค่อนข้างนานเลย work สวยแจมโอเคก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับในการรีวิวน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ตัวปืนนี้เดี๋ยวผมจะทำการไปฝึกแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะลุยให้ทุกคนเห็นแน่นอนว่าตัวปืนนี้ไปเล่นใน Hard Point rank แต้ม top rank เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคนมันจะไหวหรือไม่นะฮะโอเคเจอใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย